นี้ครูจะมีการพาทำการทดลองง่ายๆเล็กๆน้อยๆก่อนอื่น พักกลางวันเมื่อกี้กินข้าวกับอะไรคะ
กินกับไข่เจียวต้มจืด
กินกับไข่เจียวต้มจืดใช่ไหมคะอ้าวแล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าอาหารที่เรากินเข้าไปแต่ละอย่าง มันมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรทำให้ร่างกายเจริญเติบโตเพราะว่าในอาหารที่เรากินเข้าไปมันมีสารอาหารอยู่ ทราบไหมคะว่าอาหารที่เรากินเข้าไปมีทั้งหมดกี่หมู่
ห้าหมู่
มี5 หมู่วันนี้นะคะครูเตรียมอุปกรณ์มาให้เด็กๆได้ทดลองกันเดี๋ยวครูขอตัวแทนแต่ละกลุ่มออกมา1คนมาเอาตะกร้าอุปกรณ์ไปค่ะมาตัวแทนมาเลยค่ะ ถือดีๆนะคะเดี๋ยวมันตก ข้างในตะกร้านะคะเดี๋ยวเด็กๆถือออกมานะคะเดี๋ยวครูจะให้ถือออกมามันจะมีอะไรบ้างข้างในตะกร้าเอาใบงานออกมา เดี๋ยวนะคะในใบงานนะคะมันจะมีเห็นข้างล่างไหมคะมันจะมีชื่อให้เขียนชื่อสมาชิกในกลุ่มจากนั้นในตะกร้ามีอะไรอีกดูไปพร้อมๆกันนะคะอันที่หนึ่งจานสี เอาจานสีออกมาค่ะ อันที่สอง มันจะมีถ้วยเห็นถ้วยไหมคะบีกเกอร์ในบีกเกอร์มีอะไรที่ไม่รู้อยู่
น้ำมัน
น้ำมันใช่ไหมคะเพื่อนทายว่าเป็นน้ำมันเอาออกมาค่ะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยเอาออกมาด้วยเอามาเทไว้อ้าวอีกอันหนึ่ง ลักษณะเป็นแบบนี้ข้างบนเป็นจุกยางข้างล่างเป็นหลอดแก้ว เด็กๆทราบไหมคะนี่เรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าหลอดหยด ครบหรือยังมีกลุ่มไหนไม่มีอุปกรณ์ดังที่ครูว่ามาไหมคะ
ครบแล้วครับ
ครบแล้วนะวันนี้ครูจะพาทำการทดสอบอาหารประเภทแป้งเราอยากรู้ว่าอาหารที่ครูเตรียมมาให้แต่ละชนิดนะมันมีแป้งเป็นส่วนประกอบอยู่หรือเปล่าเราจะเห็นอันนี้ไหมคะเป็นสีน้ำตาล ทราบไหมคะเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ทราบครับ
เขาเรียกว่า ไอโอดีน ให้บีบลงไปหนึ่งครั้งมันก็จะออกหนึ่งหยดนี่พอแค่นี้คราวนี้ลองทดสอบเด็กๆคะลองทดสอบการใช้หลอดหยดบีบข้างนอกก่อนแล้วก็จุ่มลงไปแล้วก็ปล่อย หยดลงไปหนึ่งหยดสิคะไหนลองโอเคสองหยด ใช้เป็นหรือยังคะ ใช้เป็นแล้วถ้าเกิดว่าเราหยดไอโอดีนลงไปในอาหารถ้ามันมีแป้งเป็นส่วนประกอบมันจะเปลี่ยนอาหารของเราเป็นสีน้ำเงินถึงสีดำเลย อาหารชนิดที่หนึ่งที่เราต้องใส่ลงไปในจานสีคืออะไรคะ
น้ำมันพืช
ให้หนูเทน้ำมันพืชลงไปในช่องแรกก่อนช่องไหนก็ได้ช่องหนึ่งเทไปเดียวนะคะ เทเดียว ใส่ยังเด็ก เราจะให้เป็นอีกช่องเดียว ใส่เลยก็ไปใส่เลยนะคะ อันสุดท้ายเป็นอะไรคะ
ไก่ทอด
ไก่ทอดเอาใส่ไก่ทอดลงไป กลุ่มนี้ครบหรือยังครบสี่อย่างครบห้าอย่างหรือยัง
กินได้แต่มาทดลองไม่หรอ
ครบทุกกลุ่มหรือยังคะ
ครบแล้วค่ะ
เด็กๆหยิบหลอดหยด ดูดไอโอดีนขึ้นมาดูไปด้วยจดไปด้วยนะคะส่วนคนอีกคนนึงเป็นคนหยดนะคะที่น้ำมันพืช หยดลงไปหนึ่งหยด
หยดแล้วครับ
หนึ่งหยดเห็นอะไรไหมคะ เห็นไหมว่ามันเป็นสีอะไร มันเป็นสีอะไรคะ
แดงน้ำตาลออกแดงแดง
เป็นสี มันเปลี่ยนสีไหม มันเป็นสีน้ำตาลเหมือนเดิมใช่ไหมคะถ้ามันเป็นสีน้ำตาลเหมือนเดิมนักเรียนกรอกลงไปในช่องว่างที่ในตารางว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอันที่สองเป็นข้าวเจ้านักเรียนทำเหมือนเดิมค่ะลองหยดไปที่ข้าวเจ้าค่ะ ขนมปังก็เปลี่ยนเป็นสีดำ
แล้วที่เหลือก็
สีขนมจีนหยดเลยหนึ่งหยดขนมจีนเป็นสีอะไร สีดำเอาเขียนเหมือนเดิม เปลี่ยนเป็นสี ดำกลุ่มอื่นๆได้ผลเหมือนกันไหม
ของผมมันเป็นออกม่วง
ออกม่วงๆก็เขียนไปว่าเปลี่ยนเป็นสีม่วง ทำต่อเลยค่ะทำต่อจนครบทุกอันเลยลองทำเองเลยค่ะคราวนี้
ไก่มีแป้งแล้ว
เอาแต่ตรงเนื้อนะพลิกใหม่ไม่เอาแสดงว่ามันมี หนัง มีแป้งใช่ไหมแป้งทอด
ไก่สีน้ำตาล
ดำไหม หยดลงไปถ้าเห็นดำก็ดำถ้าไม่เห็นดำก็ไม่ดำ ไม่รู้หนูเห็นเป็นสีอะไร สีอะไรคะ ดำถ้าเห็นสีดำก็เขียนว่าเปลี่ยนเป็นสีดำถ้ามันไม่เปลี่ยนถ้ามันเป็นสีน้ำตาลก็เขียนว่าไม่มีการเปลี่ยนที่สรุปผลการทดลองนะคะนักเรียนเห็นไหมคะว่าถ้าเกิดว่าไอโอดีน มันเป็นสีน้ำตาลเหมือนเดิม แสดงว่าอาหารชนิดนั้นมีแป้งเป็นส่วนประกอบไหมคะ ถ้าเป็นสีน้ำตาลมีแป้งไหมคะ ไม่มีแต่ถ้าอาหารของเรามันเปลี่ยนสีไอโอดีนจากสีน้ำตาลกลายเป็นสีตั้งแต่สีม่วงสีม่วงเข้มไปจนถึงดำแสดงว่าอาหารชนิดนั้นมีแป้งไหมคะ มีแป้งนักเรียนคะ หมดเวลาแล้วเราเก็บอุปกรณ์หัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู